ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยมัดรวมของแม่นริน วันที่ 2 พฤศจิกายน 2568 แนวทางฮานอยมัดรวมวันนี้วิ่งรูด 4 กับ 6 เจาะ 60 61 62 40 41 42 ชุด 3 ตัว 443 ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่นริน บารมีมหาเฮง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ